สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับรายการคนพยากรณ์นะครับวันนี้ มาในค่ำคืนที่ฝนฟ้าตกอีกแล้วนะครับไม่รู้เป็นอะไรนะปีนี้เป็นวันที่ วันศุกร์เนี่ยเป็นวันที่ฝนตกผมว่ามากที่สุดเลยนะผมก็จับสังเกตมาได้ทุกๆวันนะครับ ไม่รู้นะว่าคนอื่นเขาหรือจังหวัดอื่นนี่เจอฝนตกมากที่สุดวันไหนกันนะแต่ผมว่าวันศุกร์กันนะในปีนี้นะครับ ครับวันนี้กลับมาเช่นเดิมครับช่วงเวลา 3 ทุ่มถึง 5 ทุ่มนะครับใน2ชั่วโมงเต็มๆเลยครับเต็มอิ่มกับผมณัฐนรรัตน์นะวันนี้อาจจะเสียงแบบคอกแคกอีกแล้วผมบอกแล้วว่าปีนี้ผมดูดวงตัวเองแล้วแม่มีแต่โรคภัยไข้เจ็บไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกันนะมัน ฝนฟ้าอากาศก็ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นใครที่สุขภาพยังดีอยู่นะครับก็ต้องดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีๆเพราะว่าผมได้ทายไว้ตั้งแต่เมื่อเดือนก่อนแล้วว่าดวงเมืองในช่วงเดือนกันยายนและเดือนตุลาคมนี้นะครับจะมีเรื่องของไข้หวัดนะครับไข้หวัด 2009 นี่แหละมาเยอะมากแล้วก็โรคพวกไข้เลือดออกอะไรพวกนี้ก็มาด้วยนะครับใน2เดือนนี้นะ พูดถึงไข้หวัด 2009 นี่บางทีก็นึกถึงเหมือนกันนะว่าเดี๋ยวนี้เวลาไปโรงพยาบาลนี่ ไปไอคอกแคกเนี่ยไข้หวัดโดนไป 2,900 จริงๆนะไปหาหมอทีไรนี่โดนเกือบ 3,000 ไม่รู้โอ้โหทำไมมันแพงนักหนาก็ไม่รู้ทำไมยามันแพงมากๆเลยไม่เหมือนสมัยก่อนนะคุณผู้ชมเนาะ เอามาวันนี้มีอะไรดีๆมาฝากกันบ้างนะครับช่วงแรกนานาสาระวันนี้จะพูดถึงเรื่องของความฝันนะครับใครที่ฝันทุกวันหรือบางคนไม่เคยฝันเลยแต่ยากนะหรือนานๆฝันทีนะครับส่วนใครที่ มีปัญหาเรื่องความฝันตื่นมาแล้วใจหายฝันร้ายตื่นเต้นหรือว่ามีฝันแบบน่ากลัวนี่วันนี้จะพูดถึงเรื่องความฝันให้ฟังว่าจริงๆมันมีอะไรบ้างเกิดจากอะไรบ้างแล้วก็จะมาพูดถึงว่าสถิติคนเราเนี่ยนะฝันถึงเรื่องอะไรพบเจอเห็นอะไรในฝันมากที่สุดนะเพราะฉะนั้นวันนี้จะพูดให้ฟังและจะตีความพยากรณ์ความฝันให้ด้วยว่าฝันในเรื่องเนี้ย แบบเจองูเนี่ยมันแปลว่าอะไรนะเห็นไหมแล้วงูมันรัดหรือว่างูไม่รัดเนี่ยมันเป็นยังไงนะมีงูมีหลายสีอีกนะเนี่ยอะไรก็ไม่รู้วุ่นวายเดี๋ยวจะพูดถึงเรื่องความฝันให้ฟังนะครับก็รอคอยฟังดูว่ามีตรงกับคุณผู้ชมอะไรบ้างนะมันฝันบอกเหตุบอกโชคลาภนี่มันก็มีด้วยว่าต้องฝันเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะเห็นไหม ก็มาชมในช่วงแรกกันช่วง2ครับเป็นช่วงของ นี่แหละเราจะดูดวงกันนะครับพยากรณ์ดวงชะตานี่ ชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์เนี่ยโลโก้ผมแล้วนะชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์ดูดวงกันครับก็ message นี่อย่างที่เราขึ้นข้างหน้าจอเข้ามานะว่า มีอะไรบ้างใครอยากดูดวงก็ส่งเข้ามา ช่วงที่3ครับช่วงเปิดดวงคนดังวันนี้เป็นดวงของนักร้องหนุ่มท่านหนึ่งนะครับที่กำลังฮือฮาเป็นที่แหม่โจทย์กล่าวขวานเรียกว่าช่วงเนี้ยทั้งวันสองวันเนี่ยนะครับ คุณฟิล์มรัฐภูมิครับวันนี้จะนำดวงชะตามาให้ดูว่าบทสรุปลงเอยอย่างไรนะมาดูกัน ช่วงที่4ครับช่วงของ SMS แล้วก็ดูดวงนะครับเราก็จะเข้ามาชมเหมือนเดิมนะครับ โอ้นี่เขียนอะไรยาวจังเลยนะเอามาต่อครับช่วงสุดท้ายนะครับเป็นช่วงของดูดวงนะครับนะดูดวงรายสัปดาห์นะ วันนี้แม่รำคาญเสียงตัวเองเหมือนกันนะแต่ฟังแล้วมันก็ดูเซ็กซี่ดีเหมือนกันเสียงมันมีเหมือนแหบๆหน่อยนะวันนี้ก็เจ็บคอนิดหน่อยนะครับแต่ไม่ต้องกลัวครับ2 ชั่วโมงนี้ผมพูดมากอยู่แล้วไม่สนใจ วันนี้จะพูดถึงอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่จะพูดกันคือจะเตือนภัยเรื่องบางอย่างให้ฟังว่ามันมีเรื่องอะไรที่มันน่ากลัวน่ากลัวบางเรื่องนะที่เราจะต้องระมัดระวังในการเดินทางอีกแล้วนะครับ มาเลยมาเลยแต่ก่อนอื่นใครที่ เข้ามาแล้วต้องการจะส่ง SMS วิธีส่งก็เนี่ยครับอย่างหน้าจอแบบนี้เป๊ะเลยชื่อนะครับวันที่เกิดเดือนเกิดปีเกิดแล้วก็เวลาเกิดในข้างหน้าเลยนะครับแล้วเรื่องที่อยากทราบหนึ่งเรื่อง และรวมถึงจังหวัดที่ส่งเข้ามานะครับอยู่จังหวัดอะไรเนี่ยเมื่อสักครู่นี้มีประจวบแล้วเราจะดูกันนะว่าวันนี้คนที่อายุมากที่สุดวันนี้จะอายุเท่าไหร่นะอายุน้อยที่สุดที่ส่งคำถามเข้ามาอายุเท่าไหร่นะเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนี่24รู้สึกจะ87นะเนี่ยคุณ รุ่นคุณพ่อคุณแม่เลยนะครับก็เข้ามา แล้วก็กดมาที่4535885นะครับ มาเลยดีกว่าช่วงแรกพูดถึงความฝันนั่น เราต้องนึกถึงความฝันหลายคนฝันไร้สาระก็เยอะแยะนะครับแต่บางคนฝันเป็นเรื่องเป็นราวเลย เขาบอกว่าความฝันเนี่ยมันเกิดจากสี่ลักษณะนะครับเนี่ยคนเราทั้งโลกเนี่ยมันฝันได้4ลักษณะนะ ลักษณะแรกหรือว่าประการแรกนะครับเกิดจากอดีตเวลาเราหลับฝันเนี่ยนะแล้วภาพย้อนอดีตมันจะไหลเข้ามาในหัวเข้ามาในสมองนะครับหลายคนอาจจะลองเคยพบหรือเคยเจอนะประเภทแบบฝันเห็นภาพเป็นวัดก็ได้นะครับหรือว่าเป็นสถานที่เป็นคน ที่เราไม่เคยพบไม่เคยเจอมาก่อนแต่พอเห็นภาพหรือฝัน ภาพสถานที่แห่งนี้ปุ๊บ ไม่นานละ เดินทางไปพบกับภาพหรือว่าไปพบกับสถานที่ที่เคยเห็นในฝันนี่นะวัดนี้สถานที่แห่งนี้เราไม่เคยมาถนนแห่งนี้หรือแม่น้ำแบบนี้นะครับไม่เคยเห็นแต่ทำไมถึงเห็นนะหรือว่าเห็นทำไมเหมือนในฝันเลยนะครับนี่คือเขาบอกว่าเป็นภาพจากการย้อนอดีตนะครับแปลว่าชาติภพก่อนเนี่ยชาติภพก่อนเราต้องเคยไปสถานที่แห่งนั้นนะครับ เมื่อเวลาเราพบเจอเนี่ย หรือว่าเราตั้งแต่ตื่นเช้ามาเนี่ยนะครับพอเห็น อะไรเนี่ย อ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากัน แหมอยากดูดวงละ พอเราพบเห็นภาพอะไรก็ตามเราจะภาพเราจะ memory แต่ตัวเราไม่รู้ตัวนะว่าสมองเราเนี่ย memory ภาพนั้นไว้หมดละ เห็นโดยที่ไม่รู้ตัว สักพักหนึ่งเวลาหลับฝันนะครับอาจจะเป็นภาพอาจจะเคยเจอในสมัย1ขวบ2ขวบ3ขวบ4ขวบนี่สมัยเด็กๆก็ได้หรือในชาติภพก่อนก็ได้นะครับเขาเรียกว่า ภาพในอดีตมันย้อนกลับมานะครับ ประการที่2เนี่ยคือเรื่องของการใจจดใจจ่อต่อสิ่งใดสิ่งหนึ่งเมื่อไม่นานมานี้บางคนแม่โดนหัวหน้านี่ไล่บี้ทั้งด่าทอทั้งแม่งมากดขี่ข่มเหงโมโห ฝันเห็นหน้าหัวหน้าลอยหัวเราะฮ่าฮ่าอยู่ตลอดเวลาอย่างเงี้ยนะมันก็เลยทำให้มันฝันใจจดใจจ่อต่อสิ่งใดสิ่งหนึ่งเมื่อไม่นานมานี้แล้วก็ไปมโนภาพว่าแหมคนคนนี้มาแกล้งเรามาทำร้ายมาอะไรแบบนี้นะครับอันนี้คือการฝันในลักษณะของการปรุงแต่งภาพหรือเหตุการณ์เมื่อไม่นานมานี้แล้วก็เอามารวมกับความรู้สึกของตัวเองนั่นเองนะครับ ต่อมาประการที่3ฝันเกิดจากเทวดานะครับเทวดาบันดาลหรือส่งแรงสังหรณ์มาให้นะ แปลว่า ลักษณะแบบนี้เป็นคนที่ลักษณะว่าหนึ่งกำลังจะมีโชคลาภ เห็นไหมเวลาแบบฝันแล้วฝันตีเป็นตัวเลขก็ได้หรือมาพูดเลยนะบางทีฝันเห็นบรรพบุรุษพ่อแม่ปู่ย่าตายายคนที่เราไม่เคยเจอมานานหรือว่าคนที่ล่วงลับไปแล้วแล้วมาพูดนี่บอกตรงๆเลย22บนล่าง66อะไรเงี้ยนะนี่คือลักษณะของเทพหรือเทวดาบันดาลให้โชคให้ลาภนะครับอาจจะเป็นช่วงที่คุณทำความดีทำบุญสร้างกุศลจิตใจปลอดโปร่งโล่งและเทวดาจึงเข้ามาสร้างนิมิตให้คุณได้นะครับหรือบอกเหตุก็ได้ว่าพรุ่งนี้อย่าไปนะเส้นทางเส้นนี้ไปเดี๋ยวมันจะมีอุบัติเหตุหรือว่าเดินทางไปตรงนี้หรือพยายามอย่าคบกับคนนี้อย่าไปเจอใครเลยนะมันจะมีทำให้เรารู้สึกว่าตื่นมาเราไม่สบายใจไม่อยากไปที่นี่ไม่อยากเจอคนนี้แต่พอไปเจอปุ๊บเกิดเรื่องจนได้เห็นไหมครับก็เรียกว่าเทวดาสร้างนิมิตให้เรานะครับและประการสุดท้ายครับเรียกว่าเกิดจากธาตุภายใน มันแปรปรวนกินมากบางคนก่อนนอนนี่กินข้าวก่อนนอนนะครับเนี่ยแต่ก่อนนี้ผมทานกลางคืนเรื่อยเลยนะสมัยก่อนจัดเวลากลางคืนนะแล้วก็ จากรายการเสร็จข้าวต้มต่อด้วยโจ๊กหรือบางทีก็ไปก๋วยจั๊บอะไรเงี้ยนะครับเรียบร้อยเลยฝันมั่วตัวนี่เขาเรียกว่าเกิดจากการที่ร่างกายมันอิ่มมันอืดลมหรือแก๊สในกระเพาะมันทำให้ร่างกายมันไม่ค่อยมีความสุขหรือว่าไม่สงบไงกระเพาะมันทำงานปุ๊บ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 มันเลยทำให้เราคิดต่างๆนานาแล้วฝันเลื่อยเปื่อยไร้สาระเพราะฉะนั้นฝันลักษณะแบบนี้อย่าถือเอาเป็นสาระเลยนะครับมันใช้ไม่ได้นะครับ คราวนี้มาต่อมาบอกว่าการฝันเนี่ย ที่ไหนนะหาดกะตะภูเก็ตนะไม่ใช่ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วที่ไหนดูดีๆนะนี่ที่เนี้ยหลายคนต้องเคยไปนะครับ ผมก็เคยไปสมัยเด็กๆแล้วก็เมื่อสักไม่กี่ปีมานี้ก็ไปนะครับ รูปข้างหลังนี้เป็นทะเลนะครับทะเลที่ไหน แต่ไม่ใช่หาดกะตะภูเก็ตแน่นอนแต่ถ้าใครรู้เปรี้ยงทีเดียวปุ๊บแหมรูปต่อมาง่ายมากๆเลยผมดูละเพราะฉะนั้น ภาพข้างหลังเป็นทะเลที่ใดนะครับทะเลน้ำใสด้วยนะเห็นเป็นพื้นเลยนะครับต่อมาเรื่องความฝันต่อเขาบอกว่าฝันวันใดนะครับฝันวันไหนจะมีลางหรือว่ามีเรื่องราวจะเกิดกับใครที่อยู่รอบตัวเราเห็นไหมแปลว่าไม่ใช่ฝัน สมมติว่าเรื่องของป่วยไม่สบายฟันหักเนี่ยฟันหักส่วนใหญ่จะเป็นญาติพี่น้องหรือว่าฟันหักหรือมีเรื่องป่วยไข้ไม่สบายพวกนี้นะครับก็จะเกิดเหตุจากตัวเราคนเดียวใช่ไหมไม่ใช่นะเรามาเริ่มเนี่ยถ้าใครฝันวันอาทิตย์ฝันวันอาทิตย์เนี่ย สมมุติเราฝันว่าโอ้ยมีเรื่องรถชนเปรี้ยงเลยนะเพราะฉะนั้นใครฝันวันอาทิตย์เรื่องจะเกิดเหตุจาก เรื่องมันจะไปเกิดกับพวกเพื่อนฝูงของเราคนรอบข้างเพื่อนฝูงเรานะถ้าเห็นรถมันชนกันเปรี้ยงหรือเห็นคนตกน้ำเห็นคนถูกโกงเงินนี่หรือเงินหายอะไรเงี้ยนะครับ ฝันวันอาทิตย์เพื่อนฝูงเราโดนนะ ต่อมา ฝันวันจันทร์นะครับวันจันทร์ที่ผ่านมาหรือวันจันทร์ที่จะถึงนี้แล้วก็ได้นะ ถ้าฝันวันนี้นี่เรื่องมันจะเกิดเหตุนะครับเกิดเหตุจากญาติพี่น้องเกิดเหตุกับญาติพี่น้องนั่นฝันว่ารถไปชนหรือว่าน้ำร้อนลวกนะครับป่วยไม่สบายนอนโรงพยาบาลญาติพี่น้องเราเนี่ยแหละจะเจ็บไข้ได้ป่วยนะ ต่อมานะครับ <coughs> ฝันวันอังคารฝันวันอังคารนี่เป็นฝันที่ค่อนข้างจะลำบากใจนิดหนึ่งคือจะเกิดเหตุนะครับกับคุณพ่อคุณแม่นะครับฝันวันอังคารเพราะฉะนั้นเวลาเราฝันเราต้องนึกถึงด้วยนะและจดไว้นะเนี่ยใครบางคนฟังลอยๆไม่มีรีเพย์ภาพนะครับเพราะฉะนั้นแน่นอนถ้าฝันวันอังคารเป็นเรื่องของพ่อแม่ครับฝันวันพุธล่ะวันพุธนี่ เป็นเรื่องของ อะไรเนี่ยรถค่ะอาจารย์นะคุณแม่ฝากบอกให้อาจารย์ทานน้ำ ออฟานฟ้าทลายโจรจะหายเจ็บคอโอ้โหขอบคุณครับทานฟ้า ทลายโจรนะโอเค นึกว่าน้ำเรื่องฟ้าทลายโจรนี่มันเป็นแคปซูลหรือเปล่านะเดี๋ยวนี้เนาะขออนุญาตทานน้ำนะครับ ป่วยทั้งปีเลยจริงๆดูดวงตัวเองเลี่ยงต้องเยอะแล้วนะจริงๆต้องหนักกว่านี้นะจริงๆต้องนอนสมเลยแต่ว่ามันยันมาได้ถึงขนาดนี้ ก็ไม่ธรรมดาเอามาต่อฝันวันพุธนะครับ วันพุธนี่ต้องระวังเรื่องของลูกหลานบริวารนะครับลูกหลานบริวารของเรา จะเกิดเหตุต่อมาฝันในวันพฤหัสนะครับพอฝันวันพฤหัสนี่เกี่ยวข้องกับครูบาอาจารย์เราละนะครูบาอาจารย์หรือคนที่เราเคารพผู้ใหญ่นะครับที่ไม่ใช่พ่อแม่เรานะจะเป็นปู่ย่าตายายแต่ไม่ใช่พ่อแม่นะครับที่เราเคารพครูบาอาจารย์เนี่ยจะป่วยไม่สบายนะครับต่อมาวันศุกร์นี่วันศุกร์วันนี้ใครหลับฝันนะครับฝันดีเหตุจะเกิดกับ แฟนเรา คู่ของเรานะครับของเราเลยนะไม่ใช่ของใครเขานะ ต่อมา ถ้าฝันไม่ดีเรื่องไม่ดีแน่นอนครับเรื่องก็จะไปเกิดเหตุนะครับ กับแฟนเราด้วยสุดท้ายฝันวันเสาร์พรุ่งนี้นะครับจะเกิดเหตุจากตัวเรานั่นเพราะฉะนั้นใครฝันว่าพรุ่งนี้จะได้เงินทองโชคลาภนะหรือมีกงมีกิ๊ก พรุ่งนี้ฝันเปี้ยงปุ๊บเกิดเหตุกับตัวเราเลยนั่นเพราะฉะนั้นนี่แหละฝัน ทั้งหลายใน7วันนะครับโอ้จริงๆมันมีอะไรเรื่องราวอีกเยอะเลยเนี่ยไม่รู้เวลาช่วงนี้ใกล้หมดยังนะ งั้นพูดต่อ สถิติฝันของคนมากที่สุดรู้ไหมว่าเรื่องอะไร จริงๆอยากแบบ